ชนาธิปสรงกระสินธ์สู่เวทียุโรป วิเคราะห์ความเป็นไปได้ ห้า ทีมเป้าหมายในบุนเดสลีกา หลังเซ็นเอเย่นต์คนใหม่ ชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทย สังกัดคอนซาโดเรซัปโปโลวัย ยี่สิบหก ปี ได้จรดปากกากลายเป็นนักเตะในการดูแลของ เอฟ พี เอส Management and Consulting ซึ่งมีทิติโนนศรีชัย ร่วมบริหาร พร้อมกับประเด็นข่าวซึ่งถูกเผยแพร่จาก Facebook Fanpage ของช้างศึกระบุว่า เอฟ พี เอส ได้เดินหน้ายื่นเสนอโปรไฟล์ของสตาร์ของเจลีกให้กับทีมในบุนเดสลีกาพิจารณาไปเรียบร้อย ห้า ทีม เราจะพาทุกท่านไปดู ห้า สโมสรดังที่ตกเป็นข่าว รวมถึงวิเคราะห์ความเป็นไปได้ โดยคำนึงจากสไตล์และรูปแบบการเล่นของทีมที่เน้นการครองบอล ความเป็นไปได้ในตลาดการซื้อขายนักเตะ ไปจนถึงคู่แข่งแย่งตำแหน่งตัวจริงที่ชนาธิปอาจจะต้องเจอ หรือกระทั่งย้ายไปแทนที่ในบทความบทนี้ หนึ่ง แวร์เดอร์เบรเมน การครองบอลเฉลี่ย สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ เก้า ในลีก ขึ้นเกมรุกที่กราบซ้าย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดในลีกเท่ากับเลเวอร์คูเซ่น คู่แข่งแย่งตำแหน่ง มิโลลาซิก้า รูปแบบการเล่น สี่ สาม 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 สี่ สาม เบรเมนกลายเป็นทีมยักษ์หลับในบุนเดสลีกา โดยพวกเขาเป็นทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้น จนถึงเพลย์ออฟในฤดูกาลนี้ แม้เบรเมนจะมีคะแนนรั้งอันดับ สาม จากท้ายตาราง แต่พวกเขามีสถิติการเล่นการครองบอลโดยมีค่าเฉลี่ยสูงเป็นอันดับ เก้า ภายใต้การคุมทีมของกุนซือฟลอเรียนโคเฟล ทั้งนี้เบรเมนใช้รูปแบบการเล่น สี่ สาม สาม เป็นหลัก โดยมี สาม สี่ สาม รองลงมา นักเตะอย่างลาซิก้าจับจองตำแหน่งตัวรุกริมเส้นทิศทางกราบซ้าย อันเป็นตำแหน่งที่ชนาธิปเล่นให้กับซัปโปโล ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่ดาวเตะทีมชาติโคโซโวจะบอกลาทีมในซัมเมอร์นี้ เมื่อตกเป็นข่าวหนาหูกับบิ๊กทีมอย่างลิเวอร์พูล เอเบไลซิก และดอร์ทมุนด์ เบรเมนยังคุ้นเคยกับผู้เล่นจากเอเชีย โดยการมีแข้งอย่างยูยะโอซาโกะ กองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นวัย สามสิบ ปี เป็นกองหน้าตัวหลักอยู่ในทีมชุดปัจจุบันนี้อีกด้วย สอง ชาลเก้ศูนย์สี่ การครองบอลเฉลี่ย สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับ แปด ในลีก ขึ้นเกมรุกที่กราบซ้ายเฉลี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดเป็นอันดับ แปด คู่แข่งแย่งตำแหน่ง ร็อบไบมาทอนโด รูปแบบการเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกหนึ่งยักษ์หลับเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุดเยอรมนี เจ็ด สมัย ที่รั้งอันดับ สิบสอง บนตารางบุนเดสลีกาซีซั่นนี้ คุมทัพโดยเดวิดวากเนอร์ เพื่อนซี้ของเจอร์เกนคล็อป ที่น่าสนใจสำหรับเบรเมนคือพวกเขามีความหลากหลายเชิงแท็กติก ยืดหยุ่นตามคู่ต่อสู้ โดยใช้งาน สี่ สาม หนึ่ง สอง และ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นจำนวนครั้งเท่ากันที่ สิบ ครั้งในฤดูกาลนี้ โดยมีแรบไบมาทอนโดอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้ จับจองตำแหน่งตัวรุกริมเส้นกราบซ้าย ซึ่งเจ้าหนูวัย สิบเก้า รายนี้ก็ตกเป็นข่าวกับการเป็นตัวเลือกรองของแมนยูไนเต็ดหากพวกเขาพลาดดีลของเจดอนซานโช ขณะที่ตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ตัวหลักหลังกองหน้าเป็นของอามินฮาริสดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกวัย ยี่สิบสาม เจ้าของสถิติ เจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก นัดรวมทุกรายการ แต่ฮาริสได้รับบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าซ้ายฉีกขาดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และยังไม่มีกำหนดคืนสนามแต่อย่างใด สาม ฮอฟเฟนไฮม์ การครองบอลเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับ หก ในลีก ขึ้นเกมรุกที่กราบซ้ายเฉลี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดเป็นอันดับ สี่ ในลีก คู่แข่งแย่งตำแหน่ง โรเบิร์ต สคอป รูปแบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์จบฤดูกาลในอันดับ เก้า ในตารางคะแนน แม้จะพลาดโควต้าทั่วยุโรป แต่พวกเขาก็เป็นหนึ่งในทีมที่เล่นด้วยรูปแบบการครองบอล และมีจุดอ่อนที่การขึ้นเกมรุกทางกราบซ้าย จากสถิติขึ้นเกมรุกโดยเฉลี่ย พวกเขาใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เก้า ครั้ง สาม หนึ่ง สี่ สอง แปด ครั้ง ที่มีจำนวนเกือบจะเท่าๆกันตลอดฤดูกาล คีย์แมนสำคัญอย่าง พาเวล คาเดราเบก มีความยืดหยุ่น ประจำการได้ทั้งแบ็คขวาและมิดฟิลด์ฝั่งขวากับโรเบิร์ต สคอป ที่เล่นได้ในบทบาทตัวรุกริมเส้นทั้งสองฝั่ง โดยทั้งคาเดราเบกและสคอปเป็นเจ้าของสถิติแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมสูงสุดที่ เจ็ด ครั้ง แต่ในวัย ยี่สิบเก้า ปีของสคอปที่ก้าวเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเส้นทางการค้าแข้ง ทำให้เราเชื่อว่าชนาธิปจะสามารถทดแทนคีย์แมนของฮอฟเฟนไฮม์รายนี้ได้ ขณะที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกของพวกเขาเป็นของคริสตอฟ บอมการ์เนอร์ เจ้าหนูวัย ยี่สิบ ผลผลิตจากสถาบันลูกหนังของฮอฟเฟนไฮม์ ที่แม้จะแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมได้แค่ สอง ครั้งในฤดูกาลนี้ แต่เจ้าตัวก็ครองตำแหน่งรองดาวซัลโวของต้นสังกัด โดยทำไป เจ็ด ประตู เป็นรองเพียงแค่อังเดคามาริช สิบสอง ประตูเท่านั้น สี่ ไอทักแฟรงก์เฟิร์ต การครองบอลเฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับ เจ็ด ในลีก ขึ้นเกมรุกที่กราบซ้ายเฉลี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดเป็นอันดับ สาม คู่แข่งแย่งตำแหน่งไดอิชิคามาดะ รูปแบบการเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง แฟรงก์เฟิร์ตยังคงสถานการณ์ทีมอันเดอร์ด็อกพุ่งแรงจากฤดูกาลก่อน แม้พวกเขาจะปล่อยกองหน้าอย่างลูก้าโยวิชไปให้กับมาดริดและเซบาสเตียนฮาวเลอร์ไปเวสต์แฮม ด้วยรูปแบบการเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง ทำให้เจ้าของตำแหน่งที่กราบซ้ายอย่างฟิลิปคอสซิสของแฟรงก์เฟิร์ตต้องรับบทบาทหนักในเกมรับ ซึ่งทำให้ชนาธิปไม่เหมาะกับตำแหน่งในดังกล่าว โดยความเป็นไปได้มากที่สุดในการเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริง สิบเอ็ด คนแรกของเจ้าเจคือ การรับตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หลังกองหน้า โดยมีไดอิชิคามาดะ กองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ที่เพิ่งประเดิมติดทีมชาติญี่ปุ่นนัดแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเป็นคู่แข่ง นอกจากนี้ทีมยังมีมาโกโตะฮาเซเบะอีกหนึ่งแข้งเอเชียที่เป็นคีย์แมนในแนวรับ ที่น่าสนใจคือแฟรงก์เฟิร์ตจบฤดูกาลในอันดับ เจ็ด ของตาราง และได้โควต้าผ่านไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกสำหรับซีซั่นหน้าอีกด้วย ห้า โวล์ฟบวก การครองบอลเฉลี่ย สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับ สิบ ในลีก ขึ้นเกมรุกที่กราบซ้ายเฉลี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดเป็นอันดับ ห้า ในลีก คู่แข่งแย่งตำแหน่ง โจซิป บีกาโล รูปแบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง โวล์ฟบวกเป็นทีมที่มีการจบฤดูกาลในอันดับสูงที่สุดในลิสต์นี้ คว้าโควต้าลุยยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าด้วยอันดับ หก บนตารางบุนเดสลีกา พวกเขาขับเคลื่อนด้วยเกมรูปแบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีโจซิป บีกาโล รับบทบาทตัวรุกฝั่งซ้าย โดยเจ้าหนูทีมชาติโครเอเชียวัย ยี่สิบสอง ยังเป็นเจ้าของสัมปทานในตำแหน่งริมเส้นดังกล่าว เมื่อทีมปรับมาใช้ระบบ สี่ สี่ สอง อย่างไรก็ตามบีกาโลนับว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตาของยุโรป และตกเป็นข่าวกับทีมอย่างอตาลันตารวมไปถึงเอซีมิลาน ทำให้มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะมองหาตัวแทนของเจ้าหนูโครแอตรายนี้ในตลาดซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์ หลังจากมีการเปิดเผยแล้วว่า เอฟ พี เอส เอเจนต์รายใหม่ของชนาธิปเตรียมส่งเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย แข่งค่าตัวแพงอันดับ เก้า ของศึกเจลีกไปลุยยุโรป และกำลังดีลกับ ห้า ทีมบุนเดสลีกาเยอรมัน ล่าสุดมีการเปิดเผยจากรายการชื่อดังฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด อีกว่า เอฟ พี เอส ไม่ได้ที่จะส่งชนาธิปไปลุยยุโรปคนเดียวเท่านั้น แต่จะมีการส่งแข้งดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยอีกคนไปยุโรป พร้อมกันกับชนาธิปด้วย ซึ่งเป็นผู้เล่นตัวรุกในตำแหน่งปีก แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นผู้เล่นคนใด แฟนบอลต้องลุ้นกันแล้วว่า นักเตะทีมชาติไทยดาวรุ่งในตำแหน่งปีก ที่จะได้ไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันพร้อมกับชนาธิปเป็นใคร ต้องลุ้นติดตามกัน สำหรับชนาธิปลงสนามให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรไป แปดสิบสาม นัด ยิงไป สิบสี่ ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ ในขณะที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ลงสนามไปเพียง ห้า นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ เป้าหมายต่อไปของเขาคือการไปเล่นที่ยุโรป เพื่อเป็นผู้นำร่องนักเตะไทยรายอื่น สู่เวทียุโรปในอนาคต สี่ข้อบทสรุปฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ แฟนๆ คิดเห็นว่ายังไง ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหม ณ ตอนนี้อัปเดตได้ข้อสรุป สี่ ข้อหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง ไทยลีกจะกลับมาแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง กันยายน และเตะจบ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สอง ทรูวิชั่นจะมีการถ่ายทอดสดถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และจะมีการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ตามจำนวนนัดที่ถ่าย สาม โปรแกรมการแข่งขันที่เหลือทางสมาคมลูกหนังแห่งประเทศไทย จะหาทางถ่ายทอดสดต่อไป สี่ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมปรึกษารัฐบาลให้เข้ามาช่วยด้านการเงินสนับสนุนการแข่งขัน และแฟนบอลไทยคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง